อยากหน้าเนียนรูขุมขนกระชับ หน้าดูมีเลือดฝาด ต้องทำยังไงวันนี้หมอมีเคล็ดลับมาฝากกันนะคะ แพทย์แผนจีนเนี่ยมองว่าคนที่มีหน้าใส อมชมพู แก้มแดงนะคะ หน้าดูมีเลือดฝาดเนี่ยจะเป็นคนที่มีผิวพรรณที่ดี ซึ่งวันนี้หมอจะมาบอกเคล็ดลับก็คือการกดจุดบนผิวหน้าและการฝังเข็มนะคะ จุดที่หมอจะบอกเนี่ยจะเป็นจุดที่หมอใช้ในการฝังเข็มด้วย จุดแรกก็คือจุดยิ่งถางนะคะ จะอยู่บริเวณตรงกลางระหว่างคิ้วทั้งสองข้างเลย ก็คือกดลงไปตรงนี้ได้เลยนะคะ เราจะใช้นิ้วชี้หรือนิ้วโป้งกดลงไปก็ได้ กดจนรู้สึกตึงๆ จุดนี้มันจะช่วยในเรื่องของการคลายกังวล แล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดให้มาเลี้ยงบนใบหน้าได้นะคะ จุดที่ 2 ก็คือจุดไท่หยางอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ตรงแอ่งขมับตรงนี้เลย เราสามารถใช้นิ้วชี้เนี่ยกดนวดนวดคลึงๆไปทั้ง 2 จุดเลย ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลดอาการปวดหัวได้ด้วย แล้วก็จะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนให้มาเลี้ยงบริเวณผิวหน้าได้ดีนะคะ จุดต่อไปก็คือจุดซื่อป่ายนะคะ จะอยู่ตรงกลางของดวงตาตรงนี้เลย แล้วก็จะอยู่ตรงแอ่งบุ๋มตรงนี้ใต้กระบอกตาตรงนี้นะคะ ก็คือกดลงไปอย่างนี้ได้เลย ค่อยๆนวดๆคลึงๆ จุดนี้ก็เป็นหนึ่งจุดที่ใช้ในการฝังเข็มเพื่อหน้าใสนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะช่วยกระตุ้นเลือดฝาดให้มาเลี้ยงบริเวณแก้ม มันจะทำให้หน้าตรงนี้ดูมีเลือดฝาดสวยๆนะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นจุดเจียเชอนะคะ จุดจะอยู่ตรงนี้เวลาเราหาก็คือกัดฟันตึ๊ด อย่างนี้ แล้วมันจะมีบุ๋มๆขึ้นมาตรงนี้นะคะ เราจะรู้ได้เลย พอกัดฟันไปแล้วเนี่ย เราก็ค่อยๆคลึงคลึงคลึงนวดๆตรงนี้ แล้วก็สามารถยกขึ้นอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ยกขึ้นอย่างนี้ขึ้นมาเลย ตัวนี้จะช่วยกระชับใบหน้า แล้วก็ยกกระชับขึ้นมา หรือใครที่มีแผ่นกัวซานะคะ สามารถกัวซาบริเวณนี้ขึ้นมาได้เลย กัวซาขึ้นอย่างนี้นะคะ หรือถ้าไม่มีแผ่นกัวซาไม่เป็นไร เราใช้มือเนี่ยนวดเวลาทาครีมนวดยกกระชับขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยนะคะ จุดต่อไปนะคะก็คือจุดเฉิงเจียงตรงนี้นะคะ จะอยู่บริเวณตรงนี้เลย เราสามารถกดลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็คลึงขึ้นมาอย่างนี้ได้ อย่างนี้ค่อยๆคลึงขึ้นมาอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ จุดตัวนี้เขาจะอยู่ตรงกลางตรงนี้เลย เหมือนจุดยิ่งถาง ทั้ง2จุดนี้พอกระตุ้นคู่กันนะคะ เขาจะกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดขึ้นมาเลี้ยงบริเวณหน้าได้ทั่วทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นการกระตุ้นเซลล์ผิวให้มีการสร้างเซลล์ผิวได้ดีขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องผิวพรรณไม่สดใสหรือว่าหน้าหมองคล้ำอะไรอย่างเงี้ยกลับไปทำที่บ้านได้เลยนะคะ